ละ
หัดเลย
กดละกดละ
Super Hard Tactic Remember that เนี่ย
Tactic remember it yeah.
Blocking sight.
แกนะแก แกไปเจ็ตฉันจะกินได้แกนะแก โอ้ my god
Blocking sight.
แกนะแก
ไปละไอ้โง่
แกนะแก แกนะแก
Spike planted.
จ้าหมดเชื่อเราทีมมาจ้าหมดเลยนะ
ไม่โดนเราไม่โดน
เอาแล้วมันมาแฝงอ่ะ โอเคแพ้ตอนนี้แพ้ไม่รอด ทีมกระจอก
Ooh.
เด็กสู้ไอ้พันเมื่อกี้เราอะ
เก่งมากว่าอย่างนั้นแหละดี ไอ้วามแฟงสองอีก ตัว
One enemy remaining.
เฮ้ยชนะเฉย
Can't res yourself?
ความเก็บเก็บเก็บเฮ้ยเก็บเออเก่งมากวามเนี่ยนายอัดคิ้วนายเฟี้ยว
เออเมื่อกี้เราเหี้ยมากเลยเมื่อกี้เราแดนใส่หน้ามันอะ เธอได้เห็นใช่ไหมเรา
เด็ด
อ่ะพันมาเอาไป
โอเลบินยงมาเลเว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 ดำ
อ่ะพันมาเอาไปเราไม่เก่ง อยากกด E เด็ดขาด
กระทัดโอ้ทำไมอ่ะ
ฮะอะไรนะ
ทำไมห้ามกด
มันก็จะบินขึ้น ฟ้า
Stay safe.
อยากกดคิวอ่ะ
ของเราเป็น E พอมึงไง 78
โอ้ my god
Down B.
คือเรารู้แล้วแหละว่ามันเดินเข้ามาพัน
โง่ไง
แต่คือเราไม่รู้ไงว่ามันใช้จัด แล้วเราขอโทษที่เราวิ่งเข้าไปแจก แต่คือเราไม่เห็นว่ามัน
ทำไร เดี๋ยวเขาก็เป็นปืนให้เรา
แต่คือเราไม่เห็นไงว่ามันใช้จัดอยู่อะ
ใครจะไปเห็นนะ
คือมันไหลตามกำแพงมาแฟดแล้วมันก็ไหลตามกำแพงมา
เคลี้ยงจักร
ไม่เคยจักควักลูกตามาล้าง
Welcome to my world.
มันเดี๋ยวทำไมไวโป้มันตกได้แล้ววะ
One enemy remaining.
มันเมาอะไรอ่ะ
ไม่เอาดิมันเมาอะไร
แล้วเราก็ยิงไม่โดนเลยสักนัดด้วย
ใช่เมื่อกี้เราเห็น
ยิงแค่ไม่โดนเลย
ไอ้พัน
เฮ้ยโดนโดนในไวเปอร์ไป143
โอเค watch this เดี๋ยวเราจะ
เราเพียงจักรโดนใครไม่รู้ไป40น่าจะไวเปอร์
เขายังจัก ไม่ใช่เครื่องจักรแต่มันควักลูกตาไม่ใช่เหรอ
เออควักลูกตาจริง
เวลา
ควักลูกตามาเคลี้ยง
KO ถือแฟลชมันจะเป็นสีเขียว ไฟตรงตัวมันจะ
แค่ถือมีดอ่ะ
สีม่วงม่วงชมพูชมพู เครื่องจักรเอาเป็นสีน้ำเงิน เอ้ยไม่ใช่เครื่องจักรแต่ควักลูกตาออกมาล้าง
ควักลูกตาออกมาเคลี้ยง ไอ้นี่งงไอ้นี่เมานะแฟดหน้าตัวเอง
กดผิด
เอา
Blocking sight.
โง่เพียงจัก
ไอ้หัวนั้นหนึ่ง
มันตั้งไอวอลมันตั้งไอวอลสู้
โอ้จะมันตั้งไอวอลกันมันตั้งไอวอลกัน โอ้
เฮ้ยมีเกย์ข้างหลังว่า
Last player standing.
มีเกย์ข้างหลัง
140เศษอยู่แล้ว
ฟาร์มเมื่อกี้มันโดนไหมโดนบ้างไหม
นายยิงกำแพงหมดเลยมัน
เฮ้ยแต่ในจอเราคือเรายิงตัวหมดเลยนะ
ในจอเราในคลิปเรานายยิงกำแพงล้วนๆเลยเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยแต่เรายิงหมดเลยเรายิงมันหมดเลยจริง
เดี๋ยวดูในคลิปได้เลย
Shall we go A?
Their viper's poison is not just physical,
มาเราอันติ
it's psychological as well. Keep strong.
อันนี้คือเลยค่ะใครได้ไม่ใช่เราใช้อันติอยู่
ๆเดี๋ยวดูในคลิปเราเลย
ได้
เดี๋ยวส่งมาในอีเมลนายเนี่ยว่า
เออจะว่าเป็นเราได้
ถ้านายรอดูเลย
flashback ยังวะ
ซื้อ skill ก่อนไหม
ซื้ออะไร
อ๋อนายนี่ ulti สู้ๆนะว่ามันติมัน อันเดี๋ยวซ้ายเนี่ย <laughs> หมดเลย <laughs> หมดเลย หมดอ่ะ เดี๋ยวช่วยให้ดาวสู่สุคติให้ว่า
ไม่ต้องมัน
Poison's gone.
ว้าวปืนข้างหลังเอาไปเก็บดิ เดี๋ยวแฟดพวกโง่นี่ให้
แหละ
เครื่องจักรใส่นาย
มันควักลูกตามันล้างอะมันควักลูกตาใส่เราแล้วมีดเราหายหมดเลยอะ เมื่อกี้ได้ว่าขนาดไอ้ยันดิเล็กจริง กัน
Spike down A.
สไลด์ดีมัน เราไม่ไหวแล้วหลอด
One enemy remaining. Last player standing.
เฮ้ยมันแอบมุมโง่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร
มันแบบเหี้ยเลยเนี่ย
ไอเนี่ยอะไร ไอเนี่ยอะไร
Clutch.
ไอเนี่ยอะไร
อะไรของมันวะ
อะไร
เนี่ยแต่มัน
อะไรของพี่เนกอะไร
ไอ้พันแย่แล้ว ไลออดไม่ส่ง flashback มาให้เรา
แสดงว่า flashback นี้มันของปีที่แล้ว
อ๋อ
Reloading.
เออแย่ว่ะแล้วมีดเราเข้าตี
Reloading.
นเลน่าไปดอกหนึ่ง
<laughs> แทงเป็นอ๋อนายนายปามีด นายตายแน่มันจะพุชมาอย่างแรกมันจะแฟดแบบ
หมาควางจ้ะ
ไม่ครั้งนี้มันไม่แฟด <laughs> งั้นเราแฟดเอง แล้วมันก็ปามาแต่มันโง่มันสู้เราไม่ได้เนี่ย กูอยาก
One dead.
เฮ้ยมันมาจากไหน
Player standing.
<laughs> เดลิสแฟงอ่ะอย่างเอาทีนั้นอ่ะ
เอาไม่ได้เห็นเราแบบ
Race it to the spike sites.
กันจับกล้องไม่ทันแป๊บนึงเราต้องทำให้พวกแฟงมันเข็ดก่อน
ยังไง
เรือปืนเรา
เมื่อกี้เราคว้างควันใส่หน้าพวกมันที่มันมาแฟรงก์
เราบักกี้ยิงตายหมดอะ
แต่เราเก็บสามครั้งนั้นเราก็เน่าขึ้นเรื่อย
มาดีเดี๋ยวเราไอ้นี่ยิงหน้ามันเนาะโอ้โห
I can't use that.
ๆกูไม่อยู่ดีกว่า
ดันมาทำไมน้อง โดนยิง หลังตายแน่
Blocking sight.
เดี๋ยวรอดูแฟงให้
มาแล้วแฟรงค์
ต่อย เจอสองคนเลย เจอสองคนเลย เจอสองคนเลย
One down.
พลังเอชระเบิดไปแล้ว
Last player standing.
เฮีย
Spike down B.
เฮ้ยไอ้เจมันหายไปไหนอ่ะไอ้เจมันหายไปไหนอ๋ออย่าง
ล้านเมตรอะ
อะไรวะเรารักใคร
ล้านเมตรละหลอกล้านเมตร
มาดิพวกโง่ตามมาดิ
ไอ้พันเราอะ
ตามมาดิ ตามมาดิพวกโง่ เฮ้ย
30 seconds left.
สายเจ็ดนะ เนี่ยมันอยู่นี่เลย มาตัวหนึ่ง
ใต้ตีน
10 seconds left.
เจ็ด เสียงอะไร
เซฟมันมา
ไอ้โง่มาดิ กูยังเอาปลายิงไม่โดนเนี่ยมาดิวัดเปล่า
It helps with
เราไม่ได้ save นะ
ใช่เราเห็นแล้ว
เราไม่ได้ save นะ
เฮ้ยแล้วมันไหนมันจะเซฟไอ้วันนะฟินิกมี recon Phantom
รอลาก่อน
ไม่ได้เลยมันเศษแม่งบ้าแม่งซื้อโอดิน
สงสารเจ็ดนะฮอม สงสารเจ็ดนะตัวบักกี้ระยะกี่เมตรน่ะ
ล้านเมตร
ดูที่ตรงนี้เรายืนตรงนี้ใช่ไหม ใช่ปะเรายืนตรงนี้ปะ ตรงนั้นโอ้58 เมตรพระเจ้า
ไม่ เราว่าเราจะมันไม่เยอะมาก
Blocking sight.
มีนู่น มีนู่น
Here.
ครับ <laughs> โชว์เดียวไอ้มองการไกล
เอากูพุ่งมานี่ได้ไง
แองร่าง ระวังเศษนะครับทุกคน ระวังแฟงนะครับ ได้ไหมครับ
แต่ว่ามันเจ็ดปีกหักมันได้เห็นปะ
ไอ้นี่มันเล็งยิงทุเรศอะ
เดี๋ยวกูโดนออฟยิงตายเมื่อกี้กูจะได้มันเป็นเลน่าไม่ใช่เหรอวะ
เลน่ามันแปลงร่างเป็นไวเปอร์ว่ะ
เราไม่ไหวแล้วเมื่อกี้เราปีกหักเราจะเดะเราจะอัพดาขึ้นตรงเนี้ย แล้วเราอัพดา
แล้วใครไหวบ้างอะ
แล้วเราอัพดาไม่ขึ้น เราเสียอัพดาสองอัน
เราสู้ไม่ได้ว่ะ
แล้ว
ปิงเราขึ้นหนัก
เราก็เผลอใช้แดดไปตรงเนี้ย
มากเลยอะ
ตรงบีแคนนอน
Here, let's go already.
บอกเขาได้เวลาเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
โยนิน โยนีนีนีมีดำ
เดี๋ยวตรงเนี้ยเราโดนฮีโอไปแล้วเราเผลอกด แดดถอยหลังมา
ปฏิปัมปัม ตื้อ
มองกันเวลามองกันไกลบอกเฮลิคอปเตอร์
ตื้อ
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปไกล
ตื้อตื้อ ตื้อ
Blocking sight. Blocking
พระอาทิตย์ดวงใหม่สีส้ม พระอาทิตย์ดวงใหม่สีเขียวเมื่อกี้ ควักลูกตามาคุยแล้วก็เด้งกลับมาลงที่เดิม
เรามองไม่เห็นมันนะแต่มันมองเห็นเราก่อนมันมองเห็นเราแต่เรามองไม่เห็นมัน
Spike down B.
โอ้ยยิงใครอีกแล้วเนี่ยมันเจ้าแฟงอะไรทั้งโง่เนี่ย
Last player standing.
เดี๋ยวมันได้เข็ดแน่ เห็นไหมเซ็ตต้องเข็ดแล้วมันโดนยิง เห็นมันพีคไหมวะเมื่อกี้
พันเราเอาโอดินไปเสิร์ฟให้พวกมันเลยอะ
ฮะ
เอาโอดินไปเสิร์ฟให้ฝั่งตรงข้ามอะ
ไอ้ไงไหนไอ้บ้าว่ะ เราต้องทำให้ไอ้นี่มันหมดความหวังที่จะแฟง ในการยิงโง่นี่ให้หมดเลย
คือไวเปอร์มันเห็นเราก่อนอะแต่เราเพิ่งเห็นแขนมันเองแต่มันเห็นทั้งตัวเราแล้วอะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดู
That Radianite must be ours.
พวกโง่มาแฟงมา เดี๋ยวดูพวกโง่มาแฟงเลย
ได้
มา ไว้มากความเก่งมาก
Here.
เก่งมากความเก่ง
Spike planted.
ไม่นะเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันกระสุนดีเข้าหัวกู
แพ้แล้วใช่ไหม โอเคนะทำหน้าที่ที่สำเร็จแล้วว่า
Everyone hiding.
เคลี้ยงจักรไง
One enemy remaining.
Only I could see you.
เมื่อกี้ไวเปอร์จิ้มหน้าไอ้เนี่ย ฟินิกซ์อะ
แทง แทง
I hate visiting underground doctors.
โอ้จะแทงมันอ่ะไม่จะแทง
I'll outshine all their radiance.
ไม่มีปืนด้วยขอ ปืน หน่อย
Need a drop.
เฮ้ยเอาโจรไม่เป็นไรมีคนซื้อให้ละ
Thanks. Thanks.
ทำไมเราถึงปิง
Thanks. Thanks.
เพราะว่าโชเรียมินยองเหรอ
Thanks.
แล้วเปิดอยู่
ไม่ weapon hot weapon hot ปืนร้อนปืนร้อน
ขว้างจักรมาใส่หน้าเราเลย
เคลี้ยงจากความ <laughs> ไม่ได้คว้างเคลี้ยง
Blocking sight.
มันมาจากไหนไอ้โง่
Cage triggered.
นั่นดิว่า ฝั่งนู้นมันไม่กล้ามาแฟงแล้วไง โอเคเราพูดผิดไปหน่อย
มันไม่ได้แฟงมันมาจากมิด
ดูโง่ดิว่า
เธอมันแฟง
Last player standing. Spike
มันไม่เข็ด
You will not kill my ally.
down B.
เฮ้ยแล้วเรายิงโดนมันเรายิงโดนเท้ามันสี่นัดอะไอ้เจ็ดอะ เคอมเกิดมาตายใหม่อะ
Last round in the half.
ใช่ เคโอชายที่เกิดมาเพื่อตายใหม่อีกรอบ
คือเมื่อกี้เราเน่ามากเลยอะ เรารับไม่ได้อะโอเค เราต้องเปิดเพลงบัฟระหว่าง
ระวังลิขสิทธิ์แดงนะ
เกิดเพลงเด้ไอ้โง่
มีดหาย
มันจะพุชมาใช่ไหม เฮ้ยไอ้นี่มันยังไม่เข็ดใช่ไหม
101แล้วมันทำไมมีดฝั่งตรงข้ามมันแรงจังวะ
Last player standing.
ไอ้วัน
อะไรอ่ะเมื่อกี้อะอะไรอ่ะ
ไอ้วันระวัง ไหนรู้ใช่ไหม
ให้ระวังไร
ตาย
ไอ้มันโปรมองอะไรเนี่ยเชื่อไหมโปรมอง
ใครตาย มันโดนทุกอย่างแล้วมัน เศ
เชื่อไหมเพื่อนเราทำได้
ษมีโอดิน
มันถือ